สบายดีพี่น้องเบิดกูทุกคนพี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาน้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเด้องานของกาน้า ที่เฮ็ดเฮือนสาวอ้นน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เท เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นคาน โอเคพี่น้อง <laughs> นี่คานพี่น้องเอ้ย เทตัดกลางเด้อพี่น้องเด้อ บ่เต้เป็นกระบมน้ำอยู่ ตัดกลางเนาะ เทเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มือก็ซอยกันเท บ่าวเต้กาหน้าแล้วก็บ่าวตาถ่ำเนาะพี่น้องเนาะ คานนี่ก็อันนี้ อันนี้สิเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ห้องน้ำทั่วไปเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องห้องสาวอ้นน้อย ทางนี้ โต๊ะคานตัวนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อห้องน้ำ ห้องน้ำห้อง ห้องถ่ายแล้วก็ห้องอาบเนาะ ถือว่าเป็นห้องเดียวกันเลยพี่น้องแบบว่าแบบ เฮือนกันนะ กันนะเลยพี่น้องเอ้ยเป็นห้องเดียวเนาะ ก็เพิ่นอยาก แล้วแต่เพิ่นเพิ่นอยากก่อความคิดเพิ่นอยากก่อ ก่อคัดกลางขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เวลาอาบมันจึงบ่เพือดใส่โถส้วมนะพี่น้อง ก่อขะก่อขึ้นมาพอดีเพียงแอวแล้วก็โบกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องหับแขกพี่น้องสองห้องนี้ บ่ว่าพี่น้องมาหรือว่าแขกคนมาก็นอนห้องนี้ ก็เทแล้วพี่น้อง ต้นสิบ่มีเสาเด้อพี่น้องเฮาก่อคัดเอา ก่อดินบล็อกคัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาเจ้าของบ้าน <laughs> บ่เทพี่น้อง มื้อนี้ก็สำเร็จเลยพี่น้องเอ้ย เทเนาะระหว่างงานของกาหน้าเนาะ นับแต่ตั้งเสาเทคานหลังคา โอเคเลยพี่น้องถือว่าเป็นสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ มีแต่สาวอ้นเพิ่น รอเบิ่ง แม่แม่ป้ามันอยู่พี่น้องเด้อ มันสิจ้างไผต่อกัน <laughs> แล้วแต่เนาะ ก็เบิ่งก่อน หาสร้าง เพิ่นยังซอกสร้างอยู่พี่น้องเอ้ย ก็กาหน้าก็เฮ็ดก็อยากขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องก็อยากซ่าแน่ พอมันนี่ก็เฮ็ดคลิป แล้วก็เอาลูกน้อยนะพี่น้องกาหน้าก็แบ่งเวลา อย่างนะพี่น้องก็มันนี่ก็ ก็ ก็บ่มีคนแบบว่าเข้าใจคือกาหน้าเนาะเรื่องเวียกก็ ก็เลยมันเสื่องซ่าแบบว่า เฮ็ดงานนี่ก็กาหน้าเป็นคน ได้เฮ็ดแล้วก็จับ <laughs> ใส่แบบนี้พี่น้อง ก็ยากเติบเนาะพี่น้องเนาะคันว่ามีคนเฮ็ดนำเป็นนำกันคือสร้างลี่ งานที่สิไปไวหวังๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือพี่น้องเห็นเลยพี่น้องก็อยาก ซ่าก็น่าคิดว่าซ่าเลยพี่น้องแต่ ก็ออกมาผลออกมาก็งามนะพี่น้องเนาะ เบื้อง
ประมาณสิบปลาย
ประมาณเหลือสิบปลายแผ่นกระเบื้องกับพี่น้อง อันนี้เล็กกะ ยังใส่ใส่ลายเด้อพี่น้องเล็ก สิเหตุการณ์เอ็นแล้วก็คานทับหลัง ลายเด้อพี่น้องทับ เออนั่นแหละเริ่มเริ่มลงแล้วน้ำเริ่มลงแล้ว น้ำเริ่มซึมเห็นบ่ น้ำเริ่มซึมคักแล้ว
แข็ง
อืม พยายามบ่มแล้วสำนี้ยังบ่พอดอกน้ำนี่ยังบ่ลงคัก ขัดบ่มมันแล้วลดแหละปะล้อมันแห้งบัดนี้บ่เตะ แล้วหายังมาตำมันแน่น อันนี้ก็วางห้องนอนพี่น้องอันนี้บ่ได้บ่ได้ก่อเด้อบางนี่ มีแต่เพิ่นเฮ็ดอันนี้เป็นผาห้องน้ำแล้วก็ วางเป็นวางไว้ของไว้ตู้ไว้หยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเฮพ่ายเด้เราเฮยาง
นี่ก็ค้านนี่ก็ว่าห้องเก็บของก็เทอีกเนาะ มื้อนี้ก็หนักเติบเนาะ <laughs> เบิดปูนหลายสอบเติบพี่น้อง ประมาณห้าสอบปลายห้าสอบ
หัวน้ำไปเว้ย
ห้าสอบปลาย
ใส่ไฟแห้งใส่ไฟหลายพอ
ก็อยากเมื่อยนะก็สมมือพี่น้องเอ้ย บ่คือเฮาสมหมู่ สมหมู่ปั่นนะพี่น้อง อันก็แบกเอาของแก้มมาพี่น้องเอ้ยแก้เมื่อยเด้อพี่น้องถือว่ากินเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็น สรุปงานเนาะ <laughs> สรุปงานเด้อพี่น้องประมาณห้าหกแก้วประมาณนี้ล่ะ สรุปงาน งานที่ส่วงของกาหน้าที่เฮ็ดสำเร็จไปเนาะสาวอ้นน้อยเพิ่นก็ เป็นของแถมเบียร์หกแก้ว <laughs> แต่เป็นก็เริ่มตกดินเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปไส ไปอาบน้ำบ่ มานั่งก็ต่อได้
แม่งอะไรหุ่มใจเป็นไงพวกเรา
<laughs>
มันเหือเอาเลยเนาะ
หินหินบ่
เออ เบิ่งในในหัวมันเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
อืม ว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอันน่ะ ตัวนี้เพิ่นประหยัดงบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแบบว่า มันเป็นลบโลซิ่งมันมาลบกระเบื้องแต่ก็ได้คือเดียวพี่น้องเด้อ คันลบกระเบื้องมันสิงามกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ประหยัดงบพอมันแพงลบกระเบื้องนะมัน มันแผ่นหนึ่งมันตกอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเออเจ็ดสิบบาทพี่น้อง เจ็ดสิบบาท เฮ้ยเก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย คันมาคิดไล่ก็ตกเกือบหมื่น
ต้องคนเมฆกันงามเนาะครับเนาะ
เฉพาะลบลบข่างเด้อพี่น้องเด้อ
คักเล็กกว่าเมฆกันเนาะ
เฉพาะลบข่าง แต่คือประหยัดงบแต่นี่ก็เบิดก็บ่หลายลบโลซิ่ง สามพัน บาทพี่น้องเอ้ยก็สิลดลงมาเนาะก็สิได้คือเดียวพี่น้องเอ้ยประหยัดงบตั้ง เจ็ดแปดพัน เนาะ เจ็ดพัน หลังซ้อนเลยพี่น้องเด้อเก้าคูณสิบหกเนาะพี่น้องคือว่าใหญ่กว้างพอสมควรพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เฒ่าน้อยเด้อพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งห้านงามก่อนเด้อหลังจากเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นก็เออ <laughs> ป้อนทวันพี่น้อง
แล้วเราเรียกเอาสบายดีพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโอ้เพิ่นปลูกกะโลเด้อพี่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ
นำอยู่วัดวัดปูนสองสอบพี่น้องเลย่
เออ บ
ไปไหน
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่ผ่านผ่าน
โอ้งามงามขนาดตัวเองเว้ยบริจ้างเขา
<laughs>
จ้างเขาแก๊สอร่อยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ ปลูกกะโลเลยพี่น้อง
มื้อนี้วัดหกแก๊ส
โอ้หกแก๊ส
หกแก๊สคันว่าไปไปไปรับจ้างเขาเลยหกร้อยเลยมื้อนี้
เออ
<laughs> เป็นบ่ล่ะ
<laughs> เออแม่นละ
เอาแก๊สอร่อยเนาะ
เออ
แม็กแม็กก็เลยหนึ่งร้อยหนึ่ง
แม่นละ
ครับ
หาก็ซื้อมามื้อนี้บ่กะโล
ซื้อมาเมื่อวานนี่
บ่ได้แตกจักแผ่นติ
ยังบ่ทันเบิ่งเลยหักหักเบิ่งแก้เบิ่งเลยเบิดหกแก๊ส
ยันว่าเขามาทุบ <laughs>
แต่ก็ถูกกูโตเลย
เออ
วันนี้เหลือปูนนี่เหลือปูนนี่ก็จะเอาปูนแบบไปใส่แก่แล้วห้องห้องขึ้นกัน
คือ อืมสิตัดเนาะ
อืมงานเจ้าแล้วหรือยัง
แล้วเลยเด้
เออ
ตอนนี้ก็มาซ้ำเบียงให้พวันเด้อพี่น้องเด้อ
คนมาตัดกระโดดเอา
อืม
อันมาให้
ตัดกะโหลแผ่นหนึ่งแผ่นกะโหลตัดให้มัน
เอาเด้อพ่ออยู่ที่นี่
อืมพอพอ
มาขอเป็นมือกล่องให้นะก็น่ามาปาดอันนี้ให้เพราะว่าเห็นเจียเห็นเจียอยู่น้ำเพิ่นนี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเอาไปใส่เวียกเออเนี่ยมื้อนี้ก็ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยได้หกได้หกแผ่นโอ้ได้หกแก๊สเนี่ยไปให้พี่น้องเอ้ยบ่จะงามมาได้หรอกแต่มันปูของตัวเองคันปูไปรับจ้างปูเขาต้องละเอียดตัวนี้งานต้องละเอียดกว่านี้
นั่นนะมันมันน้ำกะโหลได้เพราะว่า
<laughs> อันนี้ มันเป็นกระโดดแม่นอันนี้กระโดดเวียดปูยากยากพี่น้องเอ้ยมันบ่ทอกัน
เอาเว้ยฝีมือเจ้าก็ชุดน้ำกะโหล
<laughs> เป็นน้ำชี้มือหรือเป็นน้ำกะโหลนะสิวะ <laughs> เขาก็ยอมกันเขาว่าไอ้สร้างเขาบอกว่าคันกระโดดเวียดนี่เขาบอกรับประกันเด้อว่าเสียอร่อยกิ๊กเดี๋ยวมันบ่ได้เขาบอกแม่ของเขาอยู่
เจ้ายังขอบ่วะ
อันนี้เจ้าออกอะไรออกหรือบ่สีก็งามเลยพี่น้องเนาะเดือมเดือมเดือมเอาให้กันนะเอานี่
เออ
นี่เพิ่นตัดบุ้มให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า อันนั้นเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นเอามาให้เพิ่นเลยว่าเพิ่นตัดให้เด้อแผ่นเดียวสุดท้าย
มาซ้ำแผ่นสุดท้าย
<laughs> เอโอเคแล้ว เอาแล้วกันเอา เอาของไทยกับแก๊สหนึ่งกันสี่ห้าร้อยเนาะน่ะเนาะ แพง ทำนี่ก็ได้แล้วโอเคหัน ได้มืออื่นมือกับ ตัวแล้วอย่างว่าเขาบ้านประตูให้เลย เห็นป่ะ มาเขาบ้านประตูซอยแล้วพ้นเดียวเขาบ่ได้เลย บ้านประตูนี่พี่น้อง บ้านนี่เขาเพราะว่ามีเพราะว่าก็มีเครื่องมือเขาก็มีเครื่องมือเบิดเนาะ เครื่องมือเบิดมันจะสื่อตัวไอ้ประตูใหญ่ไม่สื่อตัวไอ้ลูกบิดเนาะ เครื่องมือเขาครบไปแล้ว เบิดไปเบิดปุดไปสองสอบพี่น้องเลย โอเคโอเค อ่าขอบใจขอบใจขอบใจ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง